KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง What the fact?
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ WTF นะครับ อี พี นี้คือ อี พี ที่
หกสิบเจ็ดแล้วค่ะคุณบอส
ต้อนรับสู่ ดับเบิลยู ทีเอฟเอ๊ะ
ดับเบิลยูที เอฟ
พูดซ้ำ
อยู่กับน้ำหวานและนายบอสนะคะ
<laughs> ครับผม จะเบลอๆหน่อยฮะ
ค่ะ ทำงานเยอะ
ทำงานเยอะ
หรือนอนเยอะ
ทั้งคู่
<laughs>
คือทำงานก็เยอะ คือแบบ
เออ
play hard work hard
work hard
sleep harder
eat hardest
<laughs> คือซีรีส์ก็ดู
เออ
นอนก็เยอะ
เออ
งานก็ทำ
เออ แล้วก็จะมาบอกว่าวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พอ
ก็ยากจริง
เพราะว่าสิ่งที่ทำอ่ะ
ยากจริงเยอะ
มัน เออ มี มีอะไรอยากทำเยอะเนาะ
ไม่แต่ว่าจริงๆเขาบอกว่าเวลาคนเราบ่นแบบแบบเฮ้ยเราคนเราคนมีมันมากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยเป็น mindset ที่ผิด
อืม ใช่ เพราะว่าถึงคุณมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
อ่าคนเรา
ก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ
เพราะนั้นยิงเราคือ manage ก็คือจัดการยี่สิบสี่ชั่วโมงเราให้คุ้มค่าที่สุด
ใช่ ใช่ ใช่
มันแน่นอนเวลานอนคนเราคนนอนวันละกี่ชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
อ่า ไม่น่าใช่คน
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่น่าใช่คน
ตอนแรกจะบอกยี่สิบชั่วโมงแล้วนะ ลืมไปว่าวันหนึ่งมันยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่นั้นเอง
อืม คนหรือแมวครับเนี่ย นอนยี่สิบชั่วโมง เขาบอกคนเรานอนประมาณหกถึงแปดชั่วโมงใช่ปะล่ะเออ
<laughs> อ๋อ แปดชั่วโมงเถอะ หกน้อยไป
ไม่หกก็ได้
อืม
ยิงหกมันก็
น้อยไป น้อยไป
หก แต่ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรเป็น quality sleep ก็โอเค
อืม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 
คือแบบอ่ะบางคนหกแต่แบบหลับลึก บางคนแปดนี่หลับลึกครึ่งชั่วโมงก็มี
อืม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 
นึกออกปะ
คุณบอสแต่ละวันของคุณบอสอะเสียเวลาไปกับอะไรมากที่สุด
แล้วแต่วัน
อืม
คือผมผมเป็นประเภทแบบวันนี้แบ่งว่า คือวันไหนถ้าตั้งธงว่ามันคือวันหยุดวันพักผ่อนอ่ะ มันคือวันหยุดวันพักผ่อนจริง คือผมยังไม่แตะงานเลย
อื
เออคำว่าไม่แตะคือเพจตัวเองยังไม่อัพเลย
ม <laughs> นี่พอมานั่งนับนับดูแล้วนะ รู้สึกว่าเจ็ดวันเนี่ยเราไม่มีวันไหนที่เราได้ ได้หยุดสบายๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
มีแต่คุณหางานให้คุณเอง คุณคุณเป็นคนอยู่ติดบ้านไม่เป็น
<laughs>
คุณจะชอบแบบออกไปนู่นไปนี่ไง คุณคุณสร้างความลำบากให้ชีวิตคุณเฉยๆ
อยากมีสักวันหนึ่งที่แบบว่าอยู่บ้านแล้วนอน
มันมีแต่คุณไม่ทำอย่างนั้น คุณพอพอคุณนอนได้สักประมาณสองชั่วโมงคุณก็จะไปข้างนอกกันเถอะอย่างเงี้ย
<laughs>
คุณจะเป็นประเภทแบบอยู่ติดบ้านไม่เป็นซึ่งต่างจากผม
อ๋อเหรอ ถึงถึงอยู่ติดบ้านก็ทำขนมดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอแล้วพอก่อนนอนโอ๊ยเมื่อยจังวันนี้เหนื่อยจังอะไรเงี้ย
เออจริง
แต่วันนี้เราไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้เลยนะ WTF บ่นอะไรวะเนี่ย
ใช่ ไม่เราเราจะบอกว่าบางคนอ่ะ ในหนึ่งวันเนี่ย เขาใช้เวลากับมือถือ
อ๋อ
หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
ผมโยงเข้ามาได้ไงวะ
หรือว่าแบบใช้ชีวิตออนไลน์อ่ะ
โอเค
เยอะอย่างเราอ่ะ
โอเค
ยอมรับเลยว่าเราอ่ะ ติด Facebook ติด IG เออเนี่ยยังไม่พยายามไม่แตะ
อ่า
TikTok นะ กลัว
โอ้ย แค่ลำพัง Twitter ก็ปิวแล้วคุณอ่ะ แต่ละแฮชแท็กที่คุณตามอ่ะผมไม่เข้าไปยุ่งด้วยเลยอ่ะกลัวกลัว
Twitter เนี่ยนะ ก็เข้าไปอ่านอย่างเดียว
อ๋อเหรอเหรอ
ไม่กดหัวใจ ไม่กดรี
Twitter ยากมากนะเพราะว่า Twitter มันชอบลั่นอ่ะ
มือใหญ่ไงเราอ่ะ
เออชอบลั่นอ่ะก็พยายามแบบพยายามไม่เข้า
<chuckles> ไม่ไม่เราแบบอ่านอย่างเดียว แล้วเรา
Twitter ผมชอบเข้าดูผ่าน พี ซี มากกว่าในมือถือใน พี ซี เนี่ยมันโอกาสลั่นน้อย
ใน พี ซี นี่กลัวแท็ก
<laughs> เออวะ เออเนาะ
<laughs> ก็เราเราก็เลยแบบว่าเออใช้มือถือเอาแล้วกัน
อ๋อโอเค อ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่คุยจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับที่เกริ่นมาแบบห้านาทีสามนาทีสี่นาทีนี่หรอก
<chuckles> คุณผู้ฟังเขารู้แล้วแหละเขาดูจากหัวข้อเรื่อง
อ๋อเหรอ
ป่านนี้เขาคงแบบเออเออเมื่อไหร่จะเข้าเรื่องกันสักทีอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องวะ คืออย่างนี้ครับพอดีในช่วงช่วงเนี้ยเอาเดี๋ยวช่วงใช้ว่าปีนี้เลยก็ได้ปีสองพันยี่สิบโดยเฉพาะช่วงหลังโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
คำถามที่ผมเจอบ่อยมากคือแบบพี่ซื้อมือถือตัวไหนดีบางคนก็อยากใช้
อืม
ห้าจี บางคนอยากจะใช้นู่นใช้นี่อะไรเงี้ยทีเนี้ยมันมีปัญหาอันนึง
อืม เราก็ถามกลับได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวสิ
อ้าวเหรอ
อ่ะจะเล่าให้ที่มาที่ไปก่อนไง
อ่า
อ่ะพอมีคำถามแบบนี้แต่ว่าพอบางทีแนะนำไปพี่ทำไมถ้าผมไม่ซื้อเรือธงได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ผมอยากได้อย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
วันนี้มันก็เลยถามว่าแล้วทำไมในยุคปีนี้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสังเกตว่ามือถือที่เราเรียกกันว่าเรือธง flagship เนี่ยรุ่น top top เนี่ยราคามันขึ้นกระฉูดทุกอันเลย
อืม
ถูกไหมคำถามคือแล้วถ้าเราไม่ซื้อเรือธงอ่ะเราจะพลาดอะไรไปบ้าง
อืมอืม
อ่า นี่คือโจทย์ของเราวันนี้โอเคป่ะ
อื
คือผมไม่ได้มาบอกว่าคุณควรซื้อเรือธงนะคุณไม่ควรซื้อเรือธงนะแต่แค่จะมาชี้ว่าอย่างตามหัวข้อเราอะครับซื้อมือถือทำไมต้องเรือธง
ม อืม
โจทย์ผมคือถ้ามันไม่เรือธงอ่ะแล้วมันจะไม่ได้อะไร
อืม
เราจะเสียอะไรไปบ้างแน่นอนถ้าถามแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ทุกคนตอบได้เร็วที่สุดง่ายที่สุดคือประสิทธิภาพ ถูกป่ะคือเรือธงกับไม่เรือธงเนี่ย
ใช่
ถ้าวัดกันแบบหาความแตกต่างที่ง่ายที่สุด
ราคา
เออรู้ ไม่ต้องก็ได้อันนั้นอ่ะ
<laughs>
มันคือเรื่องของตัวชิปประมวลผลคือชิป
อา
เอส โอซี อันนี้คือชัดที่สุดอันนี้คืออันนี้เรายกของฝั่ง Android นะ
อืม
อ่าจริงๆถ้าเป็นฝั่งของ iOS จะบอกงั้นก็คงยากเพราะว่าอย่างตัว iPhone เอส อี ก็ใช้ชิปตัวตัวแรงแต่ว่าเนี่ยอ่า
อืม
iPhone ก็จะเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ iPhone ผมว่าไม่ต้องอธิบายหรอกมันมันชัดเจนมีเรื่องของกล้องเรื่องของอะไรมันมันเห็นโดยสเปคอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ของ Android จะเข้าใจยากกว่านิดนึงก็เลยจะมาอธิบายว่าเอ้ยมันมีอะไรยังไงนะครับ
อืม
คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดถามคนทั่วไปทุกคนจะตอบได้เร็วที่สุดง่ายที่สุดก็คือก็ชิปเป็นรองไงเล่นเกม
อืม ก็เลยถูกกว่าไง
อ่าเล่นเกมไม่ดีเท่านู่นนี่นั่นไม่ดีเท่านะครับ
อืม อาๆ ๆ ๆ
แต่จริงๆอย่างที่เราเคยอธิบายไปในหลาย อี พี ก่อนหน้านี้เราเคยมีทำ อี พี เกี่ยวกับตัว เอส โอ ซี ไปแล้ว
อืม
System on Chip เราเคยอธิบายเราแล้วว่า S ไอตัว เอส โอ ซี อ่ะภายในมันมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วการที่มันไม่ได้ใช้ชิปตัวท็อปจริงๆมันไม่ได้กระทบเฉพาะในส่วนประสิทธิภาพการทำงานนะ
อืม
มันกระทบอย่างอื่นไปด้วยเพราะใน S เพราะมันถ้าเกิดมันใช้ชิปคนละตัว
อืม ค่ะ
ส่วนประกอบของ เอส โอ ซี คนละชิ้น
อืม
แน่นอนชิปรุ่นกลางไอ้พวกชิปโมเด็มชิป memory อ่าตัว เอส ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใส่ตัวที่เหมือนกับตัวเรือธงมา
อืม
มันทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงไปด้วยมันไม่ได้ลดเฉพาะเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมคือการเล่นเกม ซี พี ยู แรงน้อยลงไม่ใช่แค่นั้น สิ่งอย่างแรกเลยที่เห็นง่ายที่สุดกับปัจจุบันก็คือแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคน concern อยากได้ด้วย ก็คือชิป Wi-Fi
ค่ะอืม
อ่าชิป Wireless Network หรือ Wi-Fi ที่หลายคนเรียกกันนี่แหละ หลายคนปัจจุบันเนี่ยถ้ามองกลับไปที่ค่าอินเทอร์เน็ตอย่างที่บอกครับปัจจุบันหลายๆค่าย เอ ไอ เอส สาม บี บี ก็เริ่มมีอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานใหม่อย่าง Wi-Fi หก มาให้ แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ใช่ป่ะ แล้วก็ปัจจุบันถ้าเกิดอ่ะใครแบบเป็นคนแบบดิ้นรนนิดนึงหาอุปกรณ์มาติดตั้ง network เองก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ที่เป็น Wi-Fi หก ในปัจจุบันมันก็มีราคาถูกลงมีตัวเลือกเยอะขึ้น
อยู่ในระยะที่เอื้อมถึงได้ง่าย
ใช่ทำให้การบางทีการเลือกซื้อเราเตอร์หนึ่งตัวหรืออุปกรณ์ network หนึ่งชุด
อืม ค่ะ อืม
การขยับไป Wi-Fi หก มันเริ่มสมเหตุสมผลเพราะมันจ่ายเพิ่มนิดเดียวแต่คุณได้เทคโนโลยีใหม่แล้วถูกไหม
อือ ๆๆอืม อือ ๆ ๆ ๆ
หลายคนก็เลยไปซื้อมาแต่
ค่ะ
แต่มาดูอุปกรณ์ที่ตัวเองใช้กลับไม่มี Wi-Fi หก เลย
ใช่ ไม่ไม่มีอุปกรณ์ที่พร้อมจะเป็น Wi-Fi หก
นั่น ใช่
ให้ใช้
จริงๆแล้วอ่ะผมยกตัวอย่างฝั่ง Android เนี่ยถ้าชิปรุ่นระดับท็อปณปัจจุบันของ Android ถ้าเป็นฝั่ง Qualcomm มันคือตัว Snapdragon แปดหกห้า
อืม
พอชิปรุ่นกลางมันจะเป็นที่จะมีใช้อยู่หลักๆอยู่สามตัวก็คือจะมีไล่ตั้งแต่ตัวเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ แล้วก็เจ็ดหกห้าจริงๆเจ็ดหกห้าถ้าอิงตามสเปคของ Qualcomm เลยอ่ะในหน้าเว็บของ Qualcomm อ่ะจริงๆมันจะต้องรองรับ Wi-Fi หก แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปครับชิปโมเด็มมันแพงพอเขาเลือกที่จะใส่เป็น เจ็ดหกห้า จี แล้วก็บวก ห้าจี โมเด็มเข้ามาพอเขาต้องไปจ่ายค่า ห้าจี โมเด็มเขาเลยไปลดสเปคตัว Wi-Fi เพื่อให้ต้นทุนมันถูกลงทำให้ Wi-Fi ของตัวที่ smartphone ระดับกลางที่มันควรจะแบบใช้คำว่ามันควรจะดีกว่านี้
อืม
อย่างพวกที่ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี อ่ะ
อืม
Wi-Fi มันเลยเป็นแค่ Wi-Fi ห้า หรือ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งเอ
อ๋อ
ซี เพราะนั้นนั่นคือคำตอบแรกคือนอกเหนือจากพลังงาน ซี พี ยู ที่คุณจะลดลงประสิทธิภาพ ซี พี ยู ที่ลดลง Wi-Fi ที่คุณจะได้ก็จะไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยคือจะเป็นแค่ Wi-Fi ห้า ไม่ใช่ Wi-Fi หก
อืม
อ่ะเพราะนั้นอันนั้นคืออย่างแรกถามว่าแล้วมันส่งผลยังไงแน่นอนทุกวันนี้หลายคนไม่ได้ต่อสายแลนแล้ว
อืม
เผลอๆบางคนเนี่ยไปถึงบ้านอ่ะไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วด้วยซ้ำคุณมีสมาร์ททีวีที่ต่อ Wi-Fi ได้
อืม
คุณมีอุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่ต่อ Wi-Fi ได้คุณมี smartphone คุณมีแท็บเล็ตที่ต่อ Wi-Fi ได้หรือบางคนต่อให้มี notebook เขาก็ไม่ notebook ต่อแลนอ่ะโน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นปัจจุบันซื้อมาแบบออกรุ่นใหม่ก็ไม่มีพอร์ตแลนนะ
อืม ใช่ ๆๆเบาบางอืม
โดยเฉพาะรุ่นพวกแบบที่เป็น ultra thin บางๆเบาๆจะไม่ค่อยมีพอร์ตแลนเลย
อืม
ก็ต่อ Wi-Fi นะครับแต่ว่า notebook ไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะ notebook ส่วนใหญ่จะใช้ชิปที่เป็นอย่างพวก Intel เอ เอ็กซ์ Series ไปละ เอ เอ็กซ์สองร้อย
อืม
เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง ซึ่งมันรองรับ Wi-Fi หก มันใช้งานได้ แล้วมือถืออ่ะคุณไปซื้อมือถือรุ่นกลางไม่ใช้ Wi-Fi หก ถามว่าจริงๆแล้ว คือต้องอธิบายก่อนนะ จริงๆว่าไอตัว Wi-Fi มาตรฐานเป็นสอง เอ ซี อ่ะไม่ได้ผิด แล้วมันเพียงพอด้วย คงไม่มีใครเอามือถือ คืออาจจะมีอ่ะแต่ผมใช้คำว่าคง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เอามือถือไปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่ๆ มากๆ
อืม
ไปโหลดบิตหรืออะไรที่ต้องการความเร็วดาวน์โหลดสูงมาก
เพราะว่าเครื่องก็ไม่รองรับที่จะเก็บไฟล์ใหญ่ขนาดนั้นได้อืม
ๆอะไรด้วย นะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณใช้แค่ Wi-Fi ห้า หรือมาตรฐาน เอ ซี ถามว่าความเร็วที่คุณจะทำได้ ณ ปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะอยู่ช่วง range ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมก
อืม
link speed อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบหก หรือ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิตบางครั้งนั้นความเร็วดาวน์โหลดก็จะได้ประมาณเนี้ย สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมกะบิต ถามว่ามันเพียงพอไหมผมใช้คำว่าโคตรเหลือเฟือ
อืม
คำว่าโคตรเหลือเฟือหมายความว่าคุณจะดูอะไรล่ะ คุณจะดู Netflix คุณจะดู YouTube โฟร์ เค คุณดู Netflix โฟร์ เค คุณจะดูวิว คุณจะดูอะไรก็ตามอ่ะ คุณจะเล่นเกม
ที่เป็นสตรีมมิ่งอ่ะ
มันใช้ไม่เกินร้อยไง
โอ้โห แล้วเราจะเอาเยอะๆไปทำไมอ่ะ
นึกออกป่ะ อ่ะแต่ว่าทีเนี้ยมันก็มีปัญหาคือบางครั้งเราก็อยากจะแบบอ่ะติด Wi-Fi อ่ะทุกวันนี้คุณไม่ได้เสียค่าเน็ตผมเป็นคนเสีย <laughs> แต่ผมเสียค่าเน็ตเนี้ยผมก็อยากแบบผมแพ็กเกจผม หนึ่งพันทับห้าร้อย
อืม
ผมก็อยาก test ออกมาแล้วให้เห็นตัวเลขมันใกล้เคียงกับแพ็กเกจที่เราจ่าย
เพื่อตัวเลขที่จะได้เห็นเนี่ย
อ้าวแต่ว่าในแง่ของคนจ่ายตังค์อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะมันรู้สึกสมเหตุสมผล
เออแต่ test ยังไงให้ตายมันก็ไม่ได้ไง
เออ เออ
ทีเนี้ยเราเคยบอกไปแล้วว่าถ้าคุณอยากจะ test ให้ได้เงื่อนไขมันมีอะไรบ้างแต่เงื่อนไขเหล่านั้นน่ะมันมาสิ่งที่คุณต้องจ่ายเพิ่มและส่วนใหญ่มันคืออยู่ในเรือธง
คือ อืม
เช่นคุณต้องการอ่ะถ้าเกิดเป็นมาตรฐาน เอ ซี ก็ต้องเป็น เอ ซี ที่เป็นสามารถรองรับ Channel Bandwidth ที่ วี เอช ที หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ได้
อืม
หรือถ้าเป็นมาตรฐาน เอ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยซึ่งพวกเนี้ยมันจะอยู่ในพวกรุ่น top ๆอ่ะอย่างตัวพวกมาตรฐาน
ค่ะ
เอ ซี ที่เป็น วี เอช ที หนึ่งร้อยหกสิบ ได้เนี่ยก็จะมีอยู่พวกหัวเว่ยพวก พี สาม อ่ะ พี สามสิบ Pro Mate สามสิบ อะไรเงี้ยซึ่งมันก็รุ่นท็อปพอลงมาเป็นอย่างพวกซีรีส์อย่างตัว Nova ห้า ที ของหัวเว่ยซึ่งใช้ชิป Kirin เก้าแปดศูนย์ เหมือนกันแต่ตัวชิปโมเด็มอ่ะมันกลับเป็น เอ ซี ที่เป็น เอช ที แปดสิบ เพราะนั้นความเร็วมันก็จะไม่ได้
อืมอืม
นั่นคือความที่มันต่างกันไม่ใช่ว่าใช้ใช้ชิปเบอร์เดียวกันแล้วทุกอย่างมันจะเหมือนกันไปซะหมด
อืม
หรืออย่างมาตรฐาน เอ ซี อย่างที่บอกไปมาตรฐาน เอ ซี ปัจจุบันอยู่บนพวกเรือธงที่เป็นชิป Snapdragon แปดหกห้า แต่พอลงมาเป็นรุ่นกลาง
อืม
เจ็ดหกห้า จี ถามว่าประสิทธิภาพของมันจริงๆเพียงพอการทำงานไหมเล่นเกมไหมเพียงพอแต่องค์ประกอบอื่นมันกลับถูกตัดทอนไปด้วยไม่ใช่แค่
อืม
ซี พี ยู
อ๋อ
นั่นคือสิ่งที่ต้องยอมรับให้ได้ว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อรุ่นกลางมันไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพที่ลดลงอย่างที่สองที่ตามมาคือประสิทธิภาพทางด้าน
อืมอืม
network ที่ลดลง network ไม่ได้หมายถึงเฉพาะ Wi-Fi ด้วยนะ
อืม
หมายถึงตัว สี่ จี และ ห้า จี ด้วยนะ
อืม อืม
อ่ะเอาย้อนกลับไปที่ สี่ จี ก่อนนะครับ สี่ จี มันปัจจุบันหลายคนรู้จักเทคโนโลยีที่เรียกว่า ซี เอ อยู่แล้วเนาะ Carrier Aggregation นะครับก็คือการรวมคลื่นนะครับจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บวก เก้าร้อย บวก สองพันหนึ่ง อันนี้ก็เป็น สาม ซี เอ
อืม
จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บวก สองพันหนึ่ง อันนี้ก็ สอง ซี เอ ว่ากันไปประเทศไทยใช้ได้สูงสุดปัจจุบันคือ สาม ซี เอ เท่านั้น
อืม
ยังไม่มียังไม่มี สี่ ซี เอ แต่ว่าจริงๆโมเด็มอ่ะมันรองรับไปแบบ หก ซี เอ เจ็ด ซี เอ แปด ซี เอ กันละนะครับแต่ว่าโอเคบ้านเราโอเปอเรเตอร์ให้บริการแบบสูงสุดอยู่ที่ สาม ซี เอ ละกันก็จะมีสองเจ้า เอ เอส กับ True ถ้าเป็น ดี แท็ก เขาจะให้บริการสูงสุดอยู่ที่น่าจะแค่ สอง ซี เอ มั้งผมไม่แน่ใจว่าเขาซอยขึ้น สองพันสามร้อย เป็น สาม ซี เอ แล้วหรือยังนะแต่ก่อนหน้าที่เคย test ก็คืออยู่ที่ประมาณ สอง ซี เอ นั่นหมายความว่าพอเป็นชิปรุ่นกลางลงมาเนี่ยบางทีไม่มี ซี เอ ก็มีนะ
อืม
เออทั้งๆที่แบบรองรับความเร็วได้ พอไม่มี ซี เอ ไอตัวที่เป็น Carrier Aggregation เนี่ยอย่างที่เคยบอกไปนะครับ ว่าไอตัว ซี เอ เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของการจับสัญญาณด้วย หมายความว่าสมมติอ่ะมือถือคุณเป็น
อ๋อ
สอง ซี เอ จับขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพันหนึ่ง คุณไปในพื้นที่ที่มีชุมชน เช่นคุณไปงานมหกรรมอีเวนต์อะไรก็ตามไปฮออ่ะ
มอเตอร์โชว์
whatever อะไรก็ตามที่คุณจะนึกออกหนึ่งอีเวนต์มีการแย่งคลื่นกันเยอะ มือถือที่จับคลื่นได้มากกว่าหนึ่งคลื่นในคราวเดียวกันย่อมได้เปรียบ ช่อง Channel หนึ่งพันแปดร้อย เต็มใช่ไหมโอเค ฉันสวิตช์ไป สองพันหนึ่ง อย่างเดียวก็ได้
ใช่
นั่นคือข้อได้เปรียบของ ซี เอ แบบหนึ่งด้วย ไม่ใช่แค่ความเร็วอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการจับสัญญาณด้วย
ซึ่งมือถือรุ่นเรือธงจะทำตรงนี้ได้ดีกว่า
เยอะเลยด้วย
อืม
ใช้คำว่าเยอะเลยด้วย
ค่ะ
นั่นคืออย่างที่สอง ก็คือ Network คำว่า Network มันหมายรวมถึงตัวที่เป็น สี่จี modem ห้าจี modem แล้วก็ตัวที่เป็น Wi-Fi
อืม
ห้าจี เนี่ยยังยังไม่ต้องนับก็ได้ ห้าจี เนี่ยจริงๆมันจะมีเรื่องของจำนวน band คลื่นที่รองรับ
อืม อืมอืม
อ่าเทคโนโลยีการทำ ซี เอ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ห้าจี กับ ซี เอ มันยังไม่ใช่ target หลักอ่ะ
อ๋อ
อืมอันนี้ก็ยังเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลักๆจะเห็นแค่ สี่จี ก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยนั่นคืออย่างที่สอง
อืม
อย่างที่สามที่แลกมาก็จะเป็นเรื่องของตัวกล้อง
ค่ะอ่า
อ่ะ จริงๆนะปัจจุบันต้องบอกว่ามันก็เริ่มมี smartphone ระดับกลางที่ใช้ชิปหรือใช้โมดูลกล้องที่เป็นระดับเรือธงแต่อย่างที่เราเคยอธิบายไปครับตัว เอส โอ ซี อ่ะตัวชิปเนี่ยมันข้างในของตัว ซี พี ยู ที่เราเรียกกันหรือชิปประมวลผลที่เรียกกัน Snapdragon แปดหกห้า Snapdragon เจ็ดหกห้า จี อะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งในนั้นน่ะมันมีตัวที่เป็น Image Signal Processor คือตัวชิปประมวลผลภาพอยู่ด้วยการถ่ายภาพอยู่ด้วย
อ่า
ซึ่งพอมันเป็นรุ่นรองลงมาตัว ไอ เอส พี หรือชิปประมวลผลภาพ Image Signal Processor ที่เขาใช้ก็เป็นรุ่นรองลงมาด้วย
อืม
ถามว่ารองลงมาแล้วได้อะไรเสียอะไร เช่นคุณจะเห็นว่ามือถือบางรุ่นถ้าถ้าเกิดแยกเฉพาะโมดูลนะเฮ้ยใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกับรุ่นท็อปเลยใช้เลนส์ตัวเดียวกับรุ่นท็อปเลยแต่รุ่นท็อปกลับถ่าย
อืมอืม อืม
โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้
อืม
รุ่นรองลงมา
ทำไม่ได้
ไม่ได้ได้แค่
อืม
โฟร์ เคสามสิบ
อ
เฟรมว่ะ
ืม
หรือถ่าย Super Slow Mo รุ่นท็อปถ่ายที่ Full เอช ดี อาจจะได้ สองร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
พอมารุ่นล่างอยากได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้องลงไปที่ เจ็ดสองศูนย์
อืม
ไม่สามารถถ่ายที่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้เนี่ยเป็นเพราะ
เนื่องจาก
ตัว
ใช้เอ่อ เอส โอ ซี คนละตัวกัน
ไอ เอส พี คนละตัว
ไอเอสพี
อ่าก็คือ Image Signal Processor คนละรุ่น
อืม
พอ ไอ เอส พี คนละตัว ประสิทธิภาพในการรองรับโมดูล หรือว่าการรองรับการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอจะทำได้ไม่เหมือนกัน
การประมวลผลก็ต่างกัน
ใช่บางทีภาพก็ต่างกัน
อ่า
อ่า
ค่ะ
อย่างที่บอกคือปัจจุบันเนี่ยในในโมดูลกล้องแล้วกันเนาะ มันไม่ได้มีแค่ ไอ เอส พี แหละ มันจะมีตัวที่เป็น เอ็น พี ยู ด้วย Neural Process Unit ก็คือตัวที่เราเรียกว่า เอ ไอ พอ เอ ไอ ประสิทธิภาพลดลง การประมวลผลภาพก็ลดลงไปด้วย การทำหน้าชัดหลังเบลอ
อืม
หรือการถ่ายวิดีโอแล้วแบบมีเอฟเฟกต์เช่นแบบทำเบลอเอาข้างหลังปัจจุบันวิดีโอหลายๆรุ่นจะมีใช่ไหมถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ทำหน้าชัดหลังเบลอไปด้วย
อืมอืมอืม
พอเป็นรุ่นกลางๆทำได้เหมือนกัน แต่ดันไม่ดีเท่ารุ่นพี่ เพราะอะไรเพราะประสิทธิภาพหรือกำลังการประมวลผลของ
อืม
เอ็น พี ยู
อ่า
คือตัว เอ ไอ อ่ะมันน้อยกว่ารุ่นพี่ มันก็เลยไม่สามารถที่จะทำงานได้ดีเท่ารุ่นพี่ นั่นคืออย่างที่สามที่คุณจะเสียไป
อืม
แต่คุณต้องยอมรับให้ได้นะ ไม่ได้บอกมันดี หรือว่าแบบเฮ้ยคุณต้องไม่เอาเรื่องตรงนั้น คือถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่คุณยอมรับได้ แล้วคุณเข้าใจข้อจำกัดมันได้ มันโอเค อย่างผมเงี้ยการถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมไม่มีประโยชน์เลยสำหรับผม เพราะผมถ่ายที่ Full เอช ดี หกสิบ พอแล้ว เท่านั้นเอง เพราะนั้นขึ้นอยู่กับแล้วแต่คน
ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณเองด้วย
คุณต้องสำรวจความใช้งานคุณก่อน
อืม
แล้วก็เข้าใจข้อจำกัดเทคโนโลยี หรือข้อจำกัดของตัวฮาร์ดแวร์ในหลาย ๆ รุ่นที่มันมีก่อน
อืม
แล้วค่อยตัดสินมัน
โอเค
อ่านั่นคืออย่างที่สามแล้วใช่ไหมนอกจาก
อ่ามีอีกไหม
มีสิ มีมาเรื่อยๆ
อืม
อย่างที่สามที่จะเจอกันบ่อยๆอ่ะอย่างที่สี่ละ
อย่างที่สี่
จะเป็นเรื่องของพวกฟีเจอร์แบบเบ็ดเตล็ด เช่น wireless charge อ่า
อืม
รุ่นกลางๆ หลาย ๆ รุ่นไม่มี wireless charge แต่รุ่นท็อปมี
อืม
ถามว่ามันเป็นข้อจำกัดแบบ คือจริงๆ ถามว่ามันเป็นข้อจำกัดทางเทคโนโลยีหรือไม่ใช่หรอก เป็นข้อจำกัดทางต้นทุน
อืม
คือพอเป็นรุ่นกลางเขาก็ต้องการให้ราคามันแข่งขันได้
อืม
พอแข่งขันได้ปุ๊บเขาก็ต้องตัดอะไรที่เขารู้สึกว่ามันยังจำเป็นน้อยเอาไปก่อน
อืม
การชาร์จไร้สายเป็นหนึ่งในนั้น เขาก็เลือกที่จะตัด
อืม
แต่ก็ถามว่ามีรุ่นกลางๆที่รองรับ wireless charge ไหมก็มี อ่า ซึ่งถ้ารุ่นไหนรองรับเขาจะเอาชูเป็นจุดเด่นมาเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่ตลาดจะไม่ได้รองรับ เพราะว่าพอเป็นรุ่นกลางเขาจะตัดพวกนี้เพราะมันมันมันทำให้ต้นทุนการผลิตมันสูง รุ่นกลางเขาก็อยากให้แบบขายได้แบบเยอะๆ
อืม
demand มันเยอะๆ supply เยอะๆอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็ต้องทำให้กดราคาต่ำอ่ะ
อืม
มีเรื่องของเทคโนโลยีอย่างบลูทูธรุ่นท็อปปัจจุบันเนี่ยเป็นขยับไปแบบบลูทูธปัจจุบันให้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ผมใช้คำว่าเป็นแบบธรรมดาไปแล้วนะ
อืม
ถ้าเป็นเรือธงปัจจุบันเนี่ยจะใส่บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง หรือ ห้าจุดสอง เข้ามาละ แต่ถ้าเป็นรุ่นกลางๆเราอาจจะยังบางรุ่นยังเห็นเป็น สี่จุดสอง อยู่เลย ยังเป็นมาตรฐานแบบเก่ามากๆอยู่เลยก็มี
อืม
จะมีโอเคบางรุ่นรุ่นใหม่ๆหน่อยจะเริ่มให้มาเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ แต่ว่าเวอร์ชันบลูทูธก็ยังไม่เท่ารุ่นพี่เห็นปะเพราะค่าชิปมันต่างกัน
ต้นทุนนั่นเอง
ใช่
อืม
ตอนต่อมาก็คืออย่างพวกฟีเจอร์อย่างเรื่องของกันน้ำกันฝุ่นหรือ ไอ พี rating
อืม
ไอ พี rating เนี่ยมี cost ในการที่จะยื่นขอ ไอ พี rating ด้วยนะ
อ๋อ
มันเป็นต้นทุนในการผลิตนะ
อืม
ล่าสุดเนี่ย OnePlus เขามีการทำ interview แล้วเขาก็เผยราคามาว่าการทำให้ smartphone หนึ่งเครื่องเนี่ย อันนี้ในมุมของ OnePlus นะทำให้ smartphone หนึ่งเครื่องได้ชื่อว่ามี ไอ พี rating ไม่ว่า ไอ พี rating นั้นจะเป็นเลขอะไรก็ตามจะเป็น ไอ พี ห้าสี่ ไอ พี หกสาม ไอ พี หกเจ็ด หกแปด อะไรก็ตามเนี่ยต้นทุนผลิตต่อเครื่องทั้งค่า license บวกค่าที่ทำให้เครื่องสามารถทำ ไอ พี rating ได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เหรียญต่อเครื่อง
ต่อเครื่องเลยเหรออืม
ต้นทุนนะ เพิ่มขึ้นมา สิบห้า เหรียญต่อเครื่อง
อืม
สิบห้า เหรียญก็ประมาณ สี่ร้อย เกือบเกือบห้าร้อย บาท ประมาณสี่ร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ประมาณนั้น
อืม
ซึ่งมันก็ดูเยอะนะ
ใช่ใช่
อ่าพูดถึงมันก็ดูเพราะว่านั่นคือแค่ต้นทุนจริงๆ
อืม
ในเวลาเขาคิดเขาขายเขาจะ double ไปเท่ากับมันอาจจะต้องเพิ่ม cost มา
ต้องมี margin ให้เขาด้วย
อ่าเท่ากับมันจะเพิ่ม
อืม
cost มาอยู่ประมาณ หนึ่งพันบาทต่อรุ่น
อืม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  อืม
ถูกป่ะแทนที่เขาจะขาย หนึ่งหมื่น สี่พันเก้าร้อย ได้ ก็ต้องขยับไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน บาทอะไรเงี้ยจาก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ขณะที่คู่แข่งมาสเปคเหมือนกันเลยแค่ไม่มี ไอ พี rating อาจจะขายหนึ่งสี่เก้า
อืม
ตัวเลข หนึ่งพัน กับอาจจะกลายเป็น
ตัวเลขใหญ่นะมีมีผลต่อการตัดสินใจ
ตัวเลขใหญ่สำหรับ ใช่
อืม
นั่นก็นั่นเป็นเหตุผลรอบข้างนะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือสิ่งเบ็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาจริงๆจะบอกว่าสังเกตไหมว่ามือถือรุ่นกลางๆหรือพวก
อืม
mid range ที่ไม่ใช่เรือธงมักจะชอบให้แบตใหญ่เบ้อเร่อเลย
อืม ๆ
เออทำไมให้แบตใหญ่ได้และทำไมเรือธงให้แบตใหญ่ไม่ได้
ไม่ได้ อืม
สังเกตไหม
อืม
อ่ะจริง
อันนี้ อันนี้ก็คือยังอยู่ในข้อที่ สี่ อยู่เนาะ
ๆใช่มันแต่เล็กจริงๆก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำกันเพราะว่าจริงๆในพวกรุ่น
อา
top top อ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้พื้นที่ว่างของตัวมือถืออ่ะมันน้อยกว่ารุ่นกลางๆ
อืม
ก็คือพวกชุดระบายความร้อน
อ๋อ
อ่าเราสังเกตว่าพวกรุ่น top top ปัจจุบันชุดระบายความร้อนธรรมดาไม่ค่อยมีละ
อืม
จะมีแบบชุดความร้อนที่เป็นแบบ liquid cooling
อืม
จะเริ่มเห็นเป็นเป็น heat pipe สองท่อสามท่อคุณรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันเริ่มมี smartphone บางรุ่นใส่พัดลมระบายความร้อนไปแล้วนะฮะ
<gasps> โอ้โฮ
มีแล้วนะฮะไม่ใช่ไม่มีมีแล้วนะ
อ๋อๆมี ๆ ๆ เราจำได้ เราจำได้
อ่ามีแล้วนะฮะไม่ไม่เอ่ยชื่อแต่มีแล้วนะครับก็มีแล้วเหมือนกันเพราะคือพอเป็นรุ่น
อืมๆ อาๆ ๆ ๆ
top top เขาก็พยายามใส่พวกนี้เข้าไป
อืม
พอใส่พวกนี้มันก็ไปเบียดเรื่องของช่องว่างในการที่กูจะใส่แบตเตอรี่ได้
อืม
พอรุ่นกลางๆอ่ะถ้าคุณแกะออกมาคุณจะเห็นช่องว่างมันค่อนข้างเยอะทำให้เขาใส่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ได้แล้วรุ่น top ๆส่วนใหญ่ก็จะต้องเน้นบางเบา
ใช่
อ่าแต่แบตอยู่ได้อะไรเงี้ย
อา
น่ะสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ trade แลกกัน
ก็ก็เน้นเทคโนโลยีพวก Fast Charge หรือ Wireless Charge อะไรไป
ใช่ ใช่
เออแทนกัน
อ่า น่ะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แลกกันอยู่ระหว่างเรือธงกับไม่เรือธงนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่ต้องยอมรับว่าณปัจจุบัน gap ช่องว่างพวกนี้มันลดลงแต่ว่าอันนี้ที่ยกมาคือเป็น gap ช่องว่างที่ยังมีอยู่
อืม
แต่ gap ช่องว่างอื่นมันจะเริ่มหายไปละที่พวกเทคโนโลยีแบบเมื่อก่อนรุ่นเรือธงจะมีการแบบทำกล้องป๊อปอง pop-up ปัจจุบันรุ่นกลางๆก็มีละกล้อง pop-up นึกออกใช่ป่ะ
นึกออก
อ่ะเมื่อก่อนเรือธงเท่านั้นที่จะมีกล้องแบบสองตัวสามตัวสี่ตัวปัจจุบันรุ่นกลางๆก็มีละไม่ต้องรุ่นกลางหรอกรุ่นเริ่มต้นบางคนก็มาสองตัวสามตัวแล้ว
ก็คือรุ่นกลางที่ไม่ใช่เรือธงเนี่ย ก็ค่อย ๆ ขยับเข้าไปใกล้เรือธงมากยิ่งขึ้น
ใช่ เมื่อก่อนจะมีแบบอ่ะอย่างเทคโนโลยีจออย่างเงี้ยครับไอ้จอถ้าเป็นรุ่นเรือธงเนี่ยเมื่อก่อนก็คือใช้จอพวกที่เป็น
อา
โอ แอล อี ดี ใช่ป่ะเป็น
ค่ะ
AMOLED บ้างเป็นอะไรบ้างปัจจุบันรุ่นกลางๆก็มีใช้จอที่เป็น โอ แอล อี ดี แล้วเพราะนั้นช่องว่างนี้เริ่มหายไปแต่ว่าช่องว่างอื่นที่เล่ามามันยังมีอยู่ที่เล่ามาทั้งหมดจริงๆก็อย่างที่บอกครับแค่จะชี้ให้เห็นว่าการที่ไม่ซื้อเรือธงอ่ะมันเทรดแลกกับอะไรไปบ้าง
อืม อืม
ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องซื้อเรือธงเท่านั้นเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดแต่ว่าถ้าสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดสำหรับคุณมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
ค่ะ อืม
การซื้อมือถือระดับ mid range ระดับกลางเป็นเรื่องที่ดี
อะ งั้นเรามีคำถามจะถามคุณบอสว่า
เออ
แล้วถ้าเทียบราคากับประสิทธิภาพที่หายไปอ่ะ คุณบอสคิดว่า มันคุ้มไหม
ตอบไม่ได้ คือขึ้น
ขึ้นอยู่กับแต่ละคน
ใช่ ขึ้นอยู่ความต้องการแต่ละคน เช่น ถ้าถามผม ทุกวันนี้สำหรับ pain point ผมในการซื้อมือถือ mid range ขออย่างเดียวเลยคือ Wi-Fi
อ๋ อ
Wireless Charge ผมไม่มีก็ได้
อืม
เออ
สำหรับเราเป็นเรื่องกล้อง
อ่าคือ คืออย่างที่บอกปัจจุบันมันก็มีมือถือรุ่นกลางที่แบบกล้อง
อืม
คือไม่ได้บอกว่าดีเท่าเรือธง
อืม
แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์เออ
อืม รับได้
อยู่ในเกณฑ์โอเค
ก็ก็มันอยู่ที่แต่ละคนน่ะแหละ อยู่ที่แต่ละคนจะคิด
ใช่ ใช่
งั้นเรามีอีกคำถามหนึ่ง
อ้าวว่ามา
แล้วตอนนี้สัดส่วนการขายของรุ่นเรือธงกับรุ่นกลางเนี่ย
เอารุ่นกลางดีเยอะกว่าอยู่แล้ว
รุ่นกลางนี่คือได้เยอะกว่า
จริงๆอ่ะมือถือที่ขายแล้วทำ margin ให้กับแบรนด์มากที่สุดไม่นับ iPhone นะ
อืม
ถ้าเป็นเมืองนอกอ่ะคือช่วงมือถือราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
จนถึงสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ คือ range เนี้ยถ้าเป็นเมืองไทยก็คือช่วงระดับราคาประมาณ
อ๋อ
เจ็ดพัน ถึงหมื่นกลาง
อื
นี่คือ range ที่ขายดีที่สุดแล้ว
ม อืม
นี่คือ range ที่ทำ margin ทำกำไร
อืม
ให้มากที่สุดแล้ว
อืมไม่ใช่รุ่นเรือธงอย่างที่คิด
ไม่ใช่เรือธงเนี่ยเอาจริงคือเอาไว้ขิงกันสำหรับแบรนด์นะ
อ่า
มันคือเอาไว้เกทับกันว่าฉันเจ๋งกว่าฉันมีเทคโนโลยีล้ำกว่า
อ๋อฉันมีเทคโนโลยีล้ำกว่าดีกว่า
แต่ว่ายอดขายถามว่ามันสู้ไหมสู้เรือรุ่นกลางไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
อ่ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะคนส่วนมากใช้รุ่นกลาง
เพราะคนส่วนมากถ้าพูดตรงๆก็คือฐานะคนส่วนมากส่วนใหญ่ซื้อรุ่นกลาง
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
เลเวลไหนถึงจะเรียกว่ารุ่นเรือธง
จริงๆเขาแยกกันที่ชิป
อืม
แต่ถ้าฝั่ง Android คือแยกจากชิป
ราคาล่ะ ราคามีมันมันมันพอจะแบ่งช่วงราคาได้ด้วยไหม
คือ
ชิป
ถามว่าได้ไหมคงยากเพราะว่าอ่ะปัจจุบันเนี่ยมือถือคุณรู้ใช่ไหมมันมีมือถือเครื่องหิ้ว
ชิปกับ อ่า อ๋อ
อ่ะวันนี้มือถือเครื่องหิ้วกับเครื่องสูบราคามันต่างกับฟ้าเหวเลยอ่ะ
อืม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 
มันทีมันต่างกันเป็นหมื่นอ่ะ
เออเออ
มันเลยเอาราคามาตัดสินอย่างเดียวคงไม่ได้ นี่ก็ตัดสินจากชิป
อืม
แล้วก็มีมือถือบางรุ่นที่ใช้ชิปรุ่นท็อปแต่อย่างอื่นเป็นรุ่นระดับกลางก็มี
อืม
ไม่ใช่ไม่มีมี
อืมอืมอืม
อ่าก็มีเหมือนกัน
อืม
คือประเด็นวันนี้เราไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยคุณซื้อรุ่นกลางหรือรุ่นรุ่นท็อป
ค่ะ อืม
ประเด็นอยู่แค่ว่าระหว่างรุ่นท็อปกับรุ่นกลางอ่ะความแตกต่างที่หลายคนรู้ว่าก็แค่ชิปเหรอวะอะไรเงี้ยจริงๆมัน
อ่ะ เราขอสรุปให้
มันมีอย่างอื่นอีกเยอะ
ว่าทั้งหมดที่คุณบอสพูดมาก็คือประมาณสี่เรื่อง ก็คือเรื่องประสิทธิภาพของ
อ่า
ซี พียู
อันนั้นทุกคนรู้อยู่แล้ว
ใช่ เรื่องที่สองก็คือประสิทธิภาพทางด้าน network ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือว่าเป็น
ใช่
ห้าจี สี่จีนะเรื่องที่สามก็คือประประสิทธิภาพของเรื่องของการถ่ายภาพ
ถูกต้อง ใช่
การประมวลผลภาพเอ็น
ใช่
พี ยู ทั้งหลาย Signal Processing ทั้งหลาย
ใช่
แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของฟีเจอร์อุปกรณ์เบ็ดเตล็ดอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ
อ่า อื่นๆส่วนใหญ่เป็นเรื่องการเชื่อมต่อกับเรื่องของพวกแบบฟีเจ่อร์ข้างเคียงอาจจะไม่ใช่ main feature แต่เป็นฟีเจอร์ที่เอ้ยมีแล้วก็มีก็ดีว่ะ
อืม ใช ใช่ เออ
มีมันก็สะดวก
ใช
อ่าบ่ลูทูธ ห้าจุดห้าจุดสอง เงี้ยบลูทูธ ห้าจุดสอง เนี่ยทำมาเพื่อแบบพวกหูฟังแบบที่ปัจจุบันนิยมคือ True Wireless เลย
อืม
อ่าก็แบบการเชื่อมต่อที่ดีกินแบตน้อยลงอีกอะไรเงี้ยบลูทูธ
อ่า ค่ะ
ห้าจุดศูนย์ ว่ากินแบตน้อยแล้วอะไรเงี้ย
อืม
นี่ยังกินแบตน้อยลงไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
นะนั่นคือทั้งหมดที่จะมาเล่ากันในวันนี้
เราก็หวังว่า episode เนี้ยจะช่วยให้บางบางท่านนะสามารถตัดสินใจได้ว่าตกลงฉันควรจะไปต่อหรือฉันควรจะ เก็บไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่าหรืออะไรประมาณเนี้ยเออ
อ่า คือ ยิง
คำถามมันเยอะใช่ไหมตอนเนี้ย
อ่ะ ไม่คือโอเคสำหรับน้ำหวานนะ episode เนี้ยอาจจะเพื่อการนั้น อ่าสำหรับผมมันจริงๆมันเพื่อแบบมีคนอยู่กลุ่มนึงที่ชอบแบบใช้คำว่าบัฟกัน
ใช่ บัฟกัน
หรืออะไรกันที่แบบ โอ้ยมีตังค์ซื้อไม่ได้หรอกต้องดึดด้วย
อ๋อ
อ่าแบบ คือบางทีกลุ่มบางกลุ่มที่เขาเลือกซื้อเรือธงอ่ะ
เข้าใจละอืม
เป็นเพราะเขาต้องการฟีเจอร์บางอย่างที่ไม่ใช่แค่ว่าต้องแรง
อืม
เขาต้องการอย่างอื่นด้วย ต้องการ Wi-Fi ที่ดี
อืม
ต้องการเทคโนโลยี Wireless Charge
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
บางคนที่ไม่ได้ซื้อเรือธงเพราะเขาโอเคแล้วกับสิ่งเหล่านี้เขา trade แลกกับสิ่งเหล่านี้ได้
อืม
ทั้งหมดคือไม่ต้องการชี้ช่องอะไรเลย แค่อยากให้เข้าใจว่าเรือธงกับไม่เรือธงอ่ะ จริงๆมันมีมากกว่าแค่เรื่องประสิทธิภาพของ ซี พี ยู
อืม
มันมีเรื่องอื่นด้วย
อืม
จะได้เข้าใจแค่นั้นแหละ
อ๋อ
อี พีนี้ WTF สั้นๆ แบบนี้เลยนะครับ เจอกันใหม่ อีพี
ได้
หน้าครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมเข้าคู่หู ดอท เอฟ เอ็ม ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What the fact? คู่หู